อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไข่ปลาแคนนี่
ชุดเพาะไข่ปลาคิลลี่ อ่ะดูมีอะไรบ้าง
ในนี้มีปลาครับ อันนี้ก็คืออาหารปลา แล้วก็มีตู้ปลา ขอบคุณครับ
แกะออกมาในตู้ปลามีอะไรบ้าง
ก็มีแว่นขยาย
อืม
แล้วแล้วก็เอามีช้อนเอาไว้คนๆแล้วก็มีที่จุ่ม น้ำ อันนี้คือตู้ปลาครับ
อ่าอันนี้นะคะจะเป็นชุดไข่ปลาเคลลี่ เป็นที่ เพาะไข่ปลา เพียงแค่เติมน้ำคุณก็จะพบประสบการณ์มหัศจรรย์ของปลาเคลลี่ อ่ะก็ต้องมีน้ำเปล่าด้วยนะ เริ่มแรกคือ แกะไข่ปลาออกมา
ปลาออกมาก่อน นี่ นี่ครับ
โอ้ย <laughs> ค่อยๆเท อาเทไข่ปลามาแล้ว ไข่ปลาวางนี้ก่อน อาใส่น้ำ ใส่อีก
พอยัง
ใส่มาอีกครับ
พอยัง
ใส่อีก ใส่ให้ถึงตรงนี้ ใส่ให้ถึงประมาณนี้ มาตรงนี้ อ่าพอ
มันหก
ไม่เป็นไร
เอาอันนี้เช็ด
อ้าว เสร็จแล้วก็ ใช้ช้อนคน คนแรงๆเลย แล้วคนลูกปลาเป็นการกระตุ้นไข่ ทำให้ปลาเกิดขึ้นเร็ว ทำให้ปลาเกิดเร็วขึ้น <laughs> อ่ะคนไปเรื่อยๆนะ น้อง
กี่ชั่วโมง
ประมาณห้านาที ดูสิ
เกิดออกมายัง เกิดออกมายัง
ยังก็ต้องคนไปก่อน คนแรงๆเลย
แค่นี้เหรอ
ใช่ คนไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ถ้าบ้านใครมีออกซิเจนก็เอาออกซิเจนมาใส่ได้นะ จะได้ไม่ต้องคน มันเมื่อยมือ
มีปลากี่อันนะ
หืม
มีปลากี่อันนะนะ
ไม่รู้ว่าเราต้องดูก่อน
อันนี้เป็นปลาแบบนี้ ปลาสีแดง
ให้เพื่อนดูดิอันนั้นมันปลาแบบไหน นี่ถ้าสมมติว่าเลี้ยงเขาโตแล้วก็จะเป็นปลาแบบนี้ เขาเรียกว่าปลาคิลลี่
แบบนี้นะคะ
นะ
ลูกปลามันจะเกิดยังไง
มันก็จะออกมาจากไข่ไงครับ เมื่อกี้ไข่ที่เราใส่ลงไป ในนี้
นี่เหรอ
ใช่ ลูกปลาก็จะออกมาจากไข่
เพื่อนๆที่อยู่ข้างบ้านนะครับ ซื้อมาเล่นได้นะครับ ถ้าเกิดว่างๆไม่มีอะไรทำก็ซื้อมาเล่นได้นะครับ
โอเคครับ
Five minutes later.
อ่า หลังจากเราคนเสร็จนะคะ เราก็ต้อง รอประมาณ สามสิบ นาที เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่ามีลูกปลาเกิดไหม โอเคไหมครับ
เราก็ต้องใช้แว่นขยายดูนะ
โอเค อ่า รอก่อนนะ
ถ้า
สามสิบ นาที
A few moments later.
นี่ครับ เรารอสามสิบนาที
นี่เราต้องถือ ถือไว้
รอสามสิบนาทีนะครับมันจะออกลูกมา
นี่เห็นไหมนี่นี่นี่
นี่
นี่ไงเห็นยัง
เห็นแล้วนี่
นี่หนึ่งตัว
หนึ่งตัวนะครับแบบนี้
นี่อีกตัวนี้
ครับ
นี่ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
เจอแล้วหนึ่งตัว
เนี่ยหนึ่งตัวแหละ
อืมว่าอยู่
นี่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 เห็นยังเห็นยัง
แล้วแล้ว
สองใช่ป่ะอันนี้หนึ่งอันนี้สอง
สอง
อันนี้เนี่ยไข่ เนี่ยไข่กำลังจะออกมา เนี่ยนี่นี่คือไข่ เนี่ยตัว
หลังจากที่เรา ใส่
หลังจากเพาะปลาไปแล้วหนึ่งคืนเป็นไงบ้าง
ปลาก็ออกลูกแล้วครับ
เมื่อกี้ตัวครับ
มีสิบตัวแล้วมือครับ
เราจะต้องดูกันก่อน นี่ นี่เห็นไหมตัวนี้ นี่
เห็นแล้วนี่ไงนี่ไง
ใช่ ให้ให้ ให้เพื่อนๆดูใกล้
นี่ครับ น่ารักสุดๆ เนี่ยตู้ปลานะครับ
นี่เห็นไหมนี่น้องป ลา
น้องปลา อันนี้มันโตเลโก้ เอาเลโก้มาเล่นดีกว่า
สรุปแล้วเราฟักได้กี่ตัวครับ
ฟักได้สิบตัวครับ
เกินสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูในคลิปต่อไปว่าปลาจะโตไหม โอเคไหม
ใช่ครับ ใช่
อ่าสำหรับ
คลิปนี้เราต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ ช้อนด้วยนะครับ วันนี้ช่องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย